จากแม่ค้าขายข้าวต้ม มีความรู้เพียงแค่ป สี่ ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน จนอายุกว่า ห้าสิบ ปี ได้ผันตัวเองมาด้วยการทรงนำของพระเจ้า ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ จนทำให้โชติวนาการทรานสปอร์ต กลายเป็นบริษัทรถรับส่งพนักงานขนาดใหญ่ ภายในเวลาไม่กี่ปี
การทำธุรกิจของแม่คนในครอบครัวแม่นะตอนนี้อย่าพูดว่าแม่คนเดียวนะคนในครอบครัวเลยทุกคนเชื่อว่าพระเจ้านำทุกคนเชื่อว่า พระเจ้าช่วยเราทำ เขาเชื่อเพราะว่า บางสิ่งอ่ะแม่เนี่ยทำไม่ได้แต่แม่ทำได้ เขามองเห็นเลยกระทั่งพี่ชายแม่ที่อยู่บ้านเดียวกันน่ะเวลาคุยเนี่ยเขายังบอกแม่ทุกครั้งเลยเวลาแม่พูดอะไรแล้วแบบ เวลาเขาเห็นความมหัศจรรย์เขาจะบอกว่าไปขอบคุณพระเจ้าของเองซะหน่อย เป็นอะไรที่ แปลก แต่แม่ชื่นชมเพราะว่ามันเป็นความ เขาเรียกอะไรนะเหมือนแม่ได้ประกาศพระองค์อะ เหมือนแม่ได้คุยเรื่องพระองค์ให้คนที่บ้านฟังอะ ซึ่งแม่ก็ประกาศด้วยการกระทำ ชีวิตของแม่สิ่งมหัศจรรย์รอบข้างที่แม่ทำงาน วิกฤตที่มันเกิดอะทุกคนรู้นะว่าเออมันไม่ไหวมันแย่แต่พอแม่ไปอะมันหายทันทีอะ เนี่ยมันเป็นความมหัศจรรย์ในพระเจ้า พระองค์ซ่อนแม่ไว้พระองค์รักแม่ เออรักครอบครัวแม่และทำให้เป็นแบบนี้ได้อะ โดยที่แม่ไม่ต้องพูดน่ะ ทุกคนก็จะชื่นชมกับการไปเรียนพระคัมภีร์ของแม่ ไปโบสถ์ของแม่ ไปอธิษฐานวันศุกร์ของแม่คือถ้าแม่โทรไปบอกไม่อยู่นะเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าแม่ไปไหน แล้วไม่มีเสียงที่จะมาบอกไปทำไมอะไรเงี้ยทุกคนจะแบบชื่นชมยินดีกับการมาของแม่ แปลกไหมล่ะ เออแม่ถึงได้บอกไงว่าพระเจ้ารักครอบครัวแม่ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้แม่เป็นนักลงทุน ลงทุน ทางทางโลกก็คือทำธุรกิจของตัวเอง ทำยิ่งทำก็ยิ่งเพิ่ม แต่ด้วยใจที่ว่าแม่คิดว่าเมื่อธุรกิจของแม่เดินไปด้วยดี แม่ก็ควรจะลงทุนกับพระเจ้าด้วย โดยการคิดตอบกลับโดยการที่ว่าสิ่งใดๆที่แม่ทำแม่ลืมไม่ได้เลยว่ามาจากพระเจ้า ตอนที่แม่มีใจให้ ใจให้ของแม่ ให้ด้วยความรักพระเจ้า แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในพระกิตติคุณของพระองค์ ทุกวันนี้เราใช้พระคุณของพระองค์ ดูแลจิตใจเรา เอ่อ อบรมคนอื่นเราก็ ใช้ พระกิตติคุณของพระองค์เหมือนกัน โดยการที่เราพึ่งพาในการอธิษฐาน ในการในการนำหน้าการทำงานของเราเหมือนกัน ถ้าไม่มีพระเจ้าคงไม่ได้ขนาดนี้ แม่ไม่แม่ไม่รักเงิน เพราะว่าแม่แม่เข้าใจในในพระเจ้าว่า พระเจ้ารักแม่ พระเจ้าให้แม่มี แม่เข็ดน่ะ แม่เข็ดในความจนน่ะ เพราะว่าตอนที่แม่จะมาเจอพระเจ้าแม่จนนะ แล้วแม่ก็ทำงานมีแต่ปัญหา แม่เข็ดกับปัญหา แม่เข็ดกับความจน ที่แม่เป็นนักถวาย เพราะแม่เชื่อในพระคัมภีร์และเชื่อในพระเจ้า ว่าแม่จะไม่จนอีก แล้วแม่เชื่อว่าแม่ไม่จนด้วย สิ่งใดๆที่พระองค์ให้ แม่ถือว่าให้แล้วให้เลย พระองค์ไม่เอาคืนด้วย นี่เป็น อุดมคติของแม่เลย โดยที่ในใจคิดแบบนี้ตลอดด้วย เวลาไปอ่านเจอพระคัมภีร์ข้อไหน ที่ให้ความมั่งคั่ง แม่อดอธิษฐานแล้วเอาชื่อแม่แอบลงไปด้วย ทุกครั้งเสมอ แล้วเวลาแม่อ่านพระคัมภีร์ข้อไหน ที่พระเจ้าเลี้ยงดูแม่ก็จะเอาชื่อแม่ลงไปตลอดเวลา แม่จะแอบเอาชื่อแม่ลงไปในคัมภีร์ตลอดเวลา ลงไปโดยการคำอธิษฐานของแม่ ขอให้มีชื่อแม่อยู่ด้วยในนั้น แล้วเนี่ยเป็นความรู้สึกของแม่จริงๆ
บุคคลที่ดำเนินในความสัตย์ซื่อจะได้รับการช่วยกู้ แต่คนที่มีเล่ห์กระเท่ในทางของเขาเองจะตกในหลุม เพราะพระเจ้าทรงประทานรางวัลแก่ทุกคนตามความชอบธรรมและความสัตย์ซื่อของเขา
ทุกวันนี้ แม่ไม่ได้มอง ไม่ได้มองว่าทำไมแม่ยังยัง ยังถวายอยู่หรือว่ายังรักพระเจ้าอยู่ แม่ว่าแม่มองว่าวันนั้นแม่ไม่มีอะไร พระเจ้าให้แม่ หรือว่าบางครั้งอาจจะมีช็อตช็อตทีก็ไม่ใช่น้อยนะคะ แล้วที่แม่พอใจนะมันเป็นความมหัศจรรย์นะ มหัศจรรย์ยังไงรู้ไหมคะตอนที่แม่ติดลบ ถามว่าถ้าเป็นจำนวนเงินถึงห้าล้านเนี่ย เจ้าหนี้ต้องมาด่าใช่ไหมคะ หรือเจ้าหนี้ต้องมาเคี่ยวเข็ญ แต่ในพระเจ้าไม่มี เจ้าหนี้เห็นใจเรา เจ้าหนี้สงสารเรา พระคุณของพระเจ้าอะทำให้เป็นแบบนี้ แม่เชื่อไม่มีใครมาสงสารเราหรอก อย่าว่าเงินล้านเลยค่ะ เงินแค่ห้าร้อยก็คงไม่มีใครอยาก อยากจะสงสารลูกหนี้ แต่ในพระเจ้าที่แม่อยู่ พระองค์ทรงเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าแม่ว่าพระองค์ซ่อนแม่ไว้อ่ะ แม่ว่าซ่อนจริงๆนะ แล้วมันเป็นตำนานรักที่พระองค์ซ่อนแม่ไว้ ในสิ่งต่างๆที่มันไม่ค่อยเพียบพร้อม ก็ดูดีไปหมด แม่ภูมิใจนะที่แม่รู้จักพระเจ้า แล้วแม่ก็ภูมิใจ ที่แม่ทำตามในพระคัมภีร์สั่งได้ด้วย ถึงยังไม่เต็มร้อย แม่เชื่อว่าจะเต็มร้อย ทุกวันนี้ มองดูเหมือนเยอะ แต่แม่ว่ายังน้อยนิดนะ แม่อยากทำเยอะกว่านี้อีก จริงๆแล้วไม่ได้พูดมาด้วยปาก อยากให้คนได้ยินเท่านั้น แต่การกระทำอยากทำด้วย แล้วเต็มร้อยด้วย ปากกับใจตรงกันนะคะ อยากทำอย่างนั้นจริงๆ